สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปดูต้นสาเกกันนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศตอนเย็นเนาะ กับต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะไปดูกันเลย เราจะมาดูตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ สะพานเล็กๆ แล้วก็คลองน้ำเนาะ คลองน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ มีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีต้นผักตบใหญ่ด้วย นู่น ตรงนู้นก็จะเป็นกอไผ่แล้วก็เป็นสวนผลไม้นะคะ บรรยากาศดีๆตอนเย็น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูต้นสาเกกันเลย นี่คือต้นสาเกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นสาเกเนี่ยค่ะ เราจะพาดูลูกของสาเกนี่ ลูกสาเกจะเป็นแบบนี้ สาเกนี่เขาก็จะนำไปทอดนะคะ ไปทอดไปฉาบเหมือนกล้วยเนาะ แล้วก็นำไปเชื่อมนะคะ ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์นะคะ มีวิตามินหลากหลายต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราเนาะ แล้วก็เส้นใยสาเกก็ช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลนะคะ ช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลในร่างกาย มันจึงช่วยควบคุมโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของมันเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นู่นต้นใหญ่มากๆเลย ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ซะหน่อยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น้ำใสนะคะ นี่บรรยากาศดีดีตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นต้นมังคุดนะคะ ต้นมังคุดแล้วก็ต้นมะปริงมะปราง อยู่ตรงนู้นคือต้นมะปริงมะปราง ฝั่งนี้จะเป็นสวนมังคุดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นสะเดา ต้นผักกระเดานะคะ เวลานั้นเขาก็จะเอ่อ เก็บไปขายเนาะเวลาที่มันออกดอก นี่ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีๆตอนเย็นเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแล้วก็พามาดูต้นสาเกนะคะ ลมเย็นๆพัดสบายๆตอนเย็นนะคะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เสมอมานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็จะมาพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้านะคะจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรหรือว่าไปทำเมนูอะไรเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ